จัดผมก่อน ให้มันดูเปรี้ยว
ฉันซื้อยายเพ่นใจ
เออ
ฉันซื้อเพ่นใจดอกทอ
เออ
ดอกทอแม่อีเธอซัก คุณย่าเพ่นใจเป็นแม่
ก็แอบคบกันมาสักพักแล
ใช้
ว
่
แม่รู้เลยเหรอ
มันจอบอมคุยกันโดนแล้วสองคนนี้
ใช่ หรอคือเทิดศักดิ์อมสุรินทร์
เธอสักอมสุรินทร์
แรงนะ
เพราะว่าคุยสุรินทร์เท่านี้
หรอ
ซ้ำแขน คุยสุรินทร์ใหญ่มาก
อ๋อ นี่ฉันเพิ่งรู้นะจนถึงวันที่เป็นงานแต่งเนี่ยฉันเพิ่งรู้นะว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ย
สุรินทร์คือผู้ชาย
สุรินทร์คือผู้ชาย
ใช่สุรินทร์คือผู้ชาย
นายสุรินทร์เหรอ
นายสุรินทร์ผ่องอินทรีย์
ชอบทุกคนมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรออกมาไม่มีจ้ะ
ไม่มีจ้ะ
เขาก็นั่งให้มันแหวกเนาะเขาพยายามนั่งให้มันแบบ
เอ้า ชุดมันสร้างมาให้แบบว่า
ให้มัน เขาก็พยายาม
เนี่ย
กูแหวกหน้าอีดอกกูแหวกหน้า
นั่ง เบี่ยง
ให้มันต้องเห็นอะไรอย่างงี้นิดนึงนี่ ต้องเห็นอะไรอย่างงี้นี่ เห็นป่ะ
หวีผมก่อนมันเป็นแฟชั่นมึงไม่เห็นบ่นี่กูไปใดมา
ทรงนี้ไม่ต้องหวีแล้วไม่อีดอกนี่ไดฟาร่านะ
นี่ ถูกผมเราคือเป็นแบบ
ใช่วัดฟาร่างูฉก
ผมสั้นคุณแม่คุณนายคุณได้ดอกทอและคุณนายเพ่นใจ
ค่ะ
พ่ออยู่ไหนแม่
เดี๋ยวเราจะมาทำพิธี
พ่อ
แม่พ่ออยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหน
พ่อไม่มีเพราะว่าเราเล่น
อ๋อพ่อมี
ยกน้ำชา
พ่อลูก
นะฮะยกน้ำชาให้แม่
ใช่
นะอามา
เอามา
ยกน้ำ